วันหนึ่ง ผมคุ้ยเจอแผ่นเกมเก่าที่ถูกเก็บเอาไว้ที่บ้าน นี่มันเกมโปรดในสมัยที่ผมยังเด็กนี่นา ผมเลยลองเปิดมันเล่นดู โอ้ น่าคิดถึงจังเลยนะ แต่ระหว่างที่ผมกำลังเล่นเกมอยู่ ผมก็รู้สึกแปลกๆ เหมือนมีอะไรบางอย่าง อยู่ข้างหลังของผม อืม ยุงนี่เอง เอาละครับ วันนี้ผมไอโตะจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Vestige เป็นเกมที่จะให้เราเล่นเกมที่อยู่ในเกมอีกทีหนึ่ง แต่ระหว่างที่เรากำลังเล่นเกมเนี่ย ก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น เหมือนมีใครบางคนกำลังจ้องมองอยู่ตลอดเวลา แน่นอนว่าเป็นเกมน่ารักน่ารักใสๆนะครับอืมมีข้อความจากคุณแม่ ไงลูกรัก แม่และพ่อเนี่ย วางแผนจะไปเที่ยวอิตาลีด้วยกันในช่วงสองสัปดาห์นี้ พวกเรารู้ว่าลูกเนี่ยคงจะเหนื่อยจากการทำงานมากๆเลย ก็เลยสงสัยว่าลูกเนี่ยสนใจจะมาเฝ้าบ้านให้กับพวกเราไหม ในตอนที่พวกเราไม่อยู่ ถือเป็นโอกาสที่ดีเลยนะ ที่ลูกเนี่ยจะได้พักผ่อนและก็ผ่อนคลายซะหน่อย ในสถานที่ที่ลูกคุ้นเคย ลูกสนใจหรือเปล่าล่ะ อืม นี่แม่จะไปจูจีกับพ่อสองคนและทิ้งผมไว้บ้านเหรอ ไม่ครับแม่ ผมวางแผนสำหรับวันพรุ่งนี้เอาไว้แล้ว ผมจะไปเดทกับสาวน้อยอนิเมะ และหลังจากนั้นก็จะเป็นราชาโจรสลัด แล้วก็เป็นโฮคังเงะด้วย จุ๊บจุ๊บอืม อ้าว สุดท้ายแม่ก็บังคับผมมานี่อยู่ดี เอาล่ะ นี่น่าจะเป็นบ้านสมัยเด็กของผม แต่ทำไมผมไม่คุ้นเลยอ่าเหมือนตัวเกมจะเป็นแนว point and click นะครับ พ่อกับแม่ยุ่งอยู่กับการรีโนเวทบ้าน ตั้งแต่ที่ฉันเนี่ยเคยอาศัยอยู่ที่นี่ ฉันควรที่จะตามหาห้องพักของแขก แล้วก็เอาข้าวของไปเก็บไว้ที่นั่นก่อน และทำไมพ่อแม่ไม่ปิดทีวี ผมไม่เข้าใจเลย สงสัยหารีโมทไม่เจอ ปิดไม่ได้ซะด้วย นั่นห้องอะไร อืม มีรูปแปลกๆอยู่นะครับ ห้องนี้ ผมไม่ค่อยชอบวิธีการบังคับของเกมเท่าไหร่เลยฮะ มัน มันเหมือนเราโดนล็อกขาเอาไว้อะ <laughs> ยิ่งเป็นเกมน่ารักน่ารักใสๆด้วยนะ เราวิ่งหนีไม่ได้นะครับแบบนี้ ได้แต่หันมองรอบๆตัว โอเค ฉันควรที่จะรดน้ำต้นไม้ก่อนที่จะลืมนะ ว่าแต่บัวรดน้ำอยู่ไหนละเนี่ย อายุยหวัดดีน้องแมว นายพอจะเห็นบัวรดน้ำบ้างไหม มันอยู่ที่ไหนนะ่ะ อืม คงไม่มีใครแอบอยู่หลังผ้าม่านนั่นใช่ไหม ห้องนี้อะไรเนี่ย มืดไปหมดเลย สำรวจไม่ได้นะครับ และ ตรงนั้นดูเหมือนจะเป็นครัว โอ้นี่ไง บัวรดน้ำ เราเจอแล้ว รดน้ำต้นไม้ โอ้ รู้สึกผ่อนคลาย จริงๆเราไม่ต้องใช้บัวรดน้ำก็ได้ ผมฉี่ใส่ก็พอแล้ว อืม เรียบร้อย รดน้ำต้นไม้หมดแล้วล่ะ ฉันควรจะไปเช็คดูของเก่าๆที่ห้องใต้หลังคานะ เผื่อมีอะไรเล่นบ้าง รู้ทั้งรู้แต่ก็ต้องไป ไอ้นี่ไง ปึ๊บ เกี่ยวบันไดลงมา ผมคิดมาตลอดเลยนะว่าถ้าผมมีบ้านเนี่ย ผมจะไม่มีห้องใต้หลังคาเด็ดขาด <laughs> ดูหนังผีมาเยอะไงแล้วหลอน ไอ้ห้องใต้หลังคานี่มีผีตลอด โอ้ มีเครื่องเกมคอนโซลอยู่ ไหน อ้า นี่มันเครื่องเกมเก่าของฉันนี่นา เจ๋งเลยที่มันถูกเก็บเอาไว้ที่นี่ตลอดเวลา สงสัยจังว่ายังเปิดติดไหมนะ ฉันต้องไปตามหาทีวีเก่า แล้วก็ลองเสียบมันเล่นดู หวัดดีผีในห้องใต้หลังคา นายคงจะเป็นเด็กเกาะเปาะใช่ไหมล่ะ อยากดูฉันเล่นเกมใช่ไหม รอแป๊บหาของก่อน <laughs> ไอ้ไฟนี่มันสว่างชะมัด ห้องนี้ มีทีวีอยู่ โอเค แล้วก็ได้เวลา เล่นเกมแล้ว ครั้งหนึ่งในแต่ละปี คนตายสามารถสื่อสารกับคนเป็นได้
To deliver their
เพื่อส่งข้อความเหล่านั้น คนคนหนึ่งได้ฟื้นจากความตาย
become
เพื่อกลายเป็นเด็กส่งจดหมาย <laughs> อะไรวะเนี่ย Mail Madness อืม สมัยเด็กเนี่ย ฉันรักเกมนี้มากเลยล่ะ ทั้งการขับรถและความยากและบรรยากาศในเกม แบบว่ามันมีอะไรบางอย่างที่พิเศษอยู่ข้างในนั้นน่ะ แล่เลเวลหนึ่ง ส่งจดหมายให้ครบ เก็บให้ครบ สองร้อย แต้ม และกระโดดข้ามกังหันลม โอ้ ผมคือแกร็บโครงกระดูก ผมมาที่นี่เพื่อส่งของ ไปถึงจุดหมาย นั่นไงจุดหมายแรกของเรา จึ๊บ ฉันดีใจที่ได้ยินว่าพวกเขาอยู่ในที่ที่ดีกว่า ขอบคุณนะ จดหมายจากคนตายสินะ ได้ไปสวรรค์แล้วแน่ๆเลย คนที่ส่งมาน่ะ โว้โห โอ้โห เกมมันแว้นใช้ได้เลยเนี่ย อ่า เราน่าจะต้องขับไปตามลูกศรสินะ ลูกศรมันชี้ตรงนี้ ตรงไหน เอ้ย ชูโอ้ กระโดดข้ามกังหันลม วุบปุ๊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 บ เกือบคว่ำ <laughs> เอ้ย ก็มันใช้ได้อยู่นะ บึ้น เอ้ย แต่ต้องอย่าลืมว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างโผล่มา ตอนที่ผมไม่ตั้งตัว วุบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เลยจุดหมายครับ แว้นไปหน่อยแป๊บหนึ่งนะ ชึบ ส่ง ฉันยังคงรู้สึกผิดอยู่เสมอเลย ตั้งแต่ตอนที่ฉันแต่งงานใหม่ มันเป็นอะไรที่โล่งใจมากเลยล่ะ ที่รู้ว่าเธอเข้าใจดี ฉันรักพวกเธอทั้งสองคน อ่า อันนี้น่าจะเป็นจดหมายจากคนรัก คนที่เคยมีคนรักแล้วก็ตายไปเนาะ ก็เลยไปแต่งงานใหม่นะครับ แต่ก็รู้สึกไม่ดีกับคนเก่า แต่ว่าจดหมายจากยมโลกบอกว่า ไม่เป็นไร ฉันเข้าใจเธอ อืม เป็นงานที่ดีนะเนี่ย อุ้ย เล่นท่าได้ด้วย วูฟี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเล่นท่าก่อนชึบ อืมดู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 มือโปรเขาทำกัน เยี่ยว มันมันจับเวลาด้วยนี่หว่าเหลืออีกหนึ่งนาทีต้องรีบแว้นไปแล้วพ่อหนุ่มโครงกระดูก
Fantastic.
Fantastic นั่นไงจุดหมายของเรา จึ๊บ โอ้ฉันไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะได้ยินข่าวข่าวจากเธออีกขอบคุณนะ อืม ส่งจดหมายหมดเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ต้องเก็บแต้มเนาะ มาเล่นท่ายากกันหน่อยเฮ้ยโย
Groovy.
กูฟรีสองร้อยแต้มเรียบร้อยมีจดหมายอีกอันหนึ่งที่ต้องส่ง ชึบ ว้าวว้าวว้าวเธอภูมิใจในตัวฉันบ้างหรือเปล่าฉันหวังว่าเธอจะพูดกับฉันในตอนที่ฉันยังเป็นเด็กอยู่ อืม แล้วไงต่ออันนี้ให้ทำอะไรอ่ะ รอเวลาหมดเลย <laughs> ขับรถเล่นมั้ง คงจะเป็นอย่างนั้นอุ้ย เล่นท่าเล่นท่ามาแก๊ป
Fantastic.
แก๊ปเขาไม่ทำกันแบบนี้นะ <laughs> ตีลังกาไปเลยพี่น้องเฮ้ย โอ้โหความ ไปที่สโตนรูนเอาได้เลย อยู่ๆเพลงก็ดับ ใจคอไม่ดีแปลกๆ
Fantastic.
Fantastic โอ้โอ้ความความโอ้โอ้โอ้ว้าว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 นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ <laughs> จอดจอดให้ตรงสิ เอ้ยอืมอืมอืม อ้าว แผ่นเสียซะแล้ว มีอะไรบางอย่างอยู่ข้างหลังฉันก่อนหน้านี้ ไหน อืม ไม่มีนี่นา นายคิดไปเองนะพ่อหนุ่ม แกทิ้งให้ฉันตายอ้าว ฉันสาบานว่าฉันได้ยินเสียงแปลกๆมาจากห้องน้ำนะ เสียงอะไรล่ะ อ่า ห้องน้ำมันมีเสียงทีวีช็อตๆด้วยเนาะ ไม่ใช่อันนี้เหรอโอ้ อะไรนั่นน่ะ ฮะ รูปภาพของเพื่อนของฉันที่ชื่อว่ามาคัส น่าจะเป็นตอนที่พวกเราไปเที่ยวด้วยกัน ไม่นานหลังจากนั้นเขาก็ตาย หวัดดีมาคัส นายต้อง นายต้องการอะไรจากฉันอย่างนั้นเหรอ อยากดูฉันเล่นเกมใช่ไหม อย่ามองที่มัน มันจะมาในตอนที่คุณกระพริบตา นนั่นอะไรกันน่ะโอ้ ผมว่ามันต้องเป็นปมอะไรบางอย่างในวัยเด็กของเราแน่ๆเลย เกี่ยวกับมาคัสเนี่ย มันบอกว่าเราปล่อยให้มันตายด้วย เรื่องพวกนี้มันต้องเกี่ยวข้องกับเกมนั่นแน่ๆเลย ฉันต้องไปตามหาเบาะแสมากกว่านี้ ใช่แล้ว สิ่งที่เราควรทำตอนที่โดนผีหลอกก็คือ กลับไปเล่นเกมยังไงล่ะ <laughs> เป็นความคิดที่ฉลาดมาก ปึ๊บ เลเวลสอง ส่งจดหมายให้ครบ หาให้ครบสองร้อยแต้ม แล้วก็ไปที่พอ ไปที่ portal อะไรวะเนี่ย เมื่อกี้สะดุ้งเลย เราต้องหันหน้าหนีใช่ไหมตอนที่มาคัสโผล่มา ทำนองนั้นนะครับ จดหมายอันแรก เฮ้ย ฉันสนุกในทุกๆวินาทีเลย ที่ได้กินศพของนาย กินศพ โอ้โห ขวดน้ำกระจายเดี๋ยวไอ้มาคัส ขวดน้ำกระจายหมดเลย โอ้ ดีนะน้ำไม่หก อ่า เขาให้เข้าในนี้เหรอ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
Rest in peace.
อ้าว Rest in peace ชนแค่นี้ก็คว่ำเลยเหรอ มันเข้ายากจัง อู้อู้เดี๋ยวเดี๋ยว ตีลังกาเล่น อุ้ย เอาเดี๋ยวเดี๋ยว เจอมาคัสหลอกทีเดียวนี่ขวัญกระเจิงอ่ะ พ่อหนุ่ม โอ้ นี่ก็กวนจังเลยนะเนี่ย มาคัส ให้ตู่เล่นเกมดีๆ ได้โปรด เออ
Rest in peace.
ผมติด ผมติดใน
Rest in peace.
มันทำผมติดในซ่อง โอ้โห กว่าจะออกมาได้ บ้าเอ้ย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  ส่งจดหมาย เรียบร้อย ขอบคุณนะที่รัก มันโดดเดี่ยวแล้วก็เหงามากๆเลยที่นี่ ในตอนที่ไม่มีเขา อ่า ด้วยความยินดีครับ ผมยินดีส่งจดหมายให้ ถ้าหากผีไม่มาหลอกผมนะ เราต้องเก็บเวลาเพิ่มก่อนตอนนี้ เสียเวลาไปเยอะ จากการตีลังกาแล้วก็โดนมาคัสหลอก ขึ้น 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 <laughs> โอ้ นี่มันจดหมายจากน้องสาวของฉัน ไม่ไม่ไม่ เดี๋ยวก่อนนะ ไม่ นี่เธอตายแล้วเหรอ อ่าอ่า ผมไม่รู้ด้วยนะครับ จังหวะนี้ผมแค่เอาจดหมายมาส่ง เวลาจะหมดแล้วอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมต้อง ต้องเก็บเวลาเพิ่ม ชึบ ไอ้บ้ามาคัสบังอาจมากวนกันได้นะ ได้มาสิบวิ มันจะไปพออะไรแล้ว อ่ะ ได้มาอีกสิบวิ ส่งจดหมายข้างบนก่อน ชึบ ข้างบน ข้างบนตรงนี้ ตรงนี้ อ่ะ เฮ้ย มีเวลาด้วย โอ้ย ไอ้เวรมาคัส ปกติผมก็ไม่ด่าผีหรอกนะ จนกระทั่งผีมันกวนประสาทผมเนี่ย ไอ้นี่ก็ตีลังกาจังเลย พ่อหนุ่มนักขับเนี่ย มันของเขาแหละ ฮึบ โอ้ย
Game over.
<laughs> รอบนี้มาใหม่เข้ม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 ตรงไหนวะ
Fantastic.
แฟนแซติกก็บ้าแล้วโอ๊ยอะไรวะเนี่ย แต่ตั้งแต่โดนผีหลอกก็อกสั่นขวัญหายขวัญกระเจิงไปหมดวุด โจโตมาเต นั่นอะไรน่ะ มันจะจำเราไหม มาคัสเหรอ โอเคเพื่อนจะต้องกลับบ้านแล้วในตอนนี้แม่บอกว่าฉันไม่ควรออกมาข้างนอกหลังสามทุ่มนะแม่ของฉันต้องโกรธแน่ถ้าหากกลับบ้านดึกเหมือนคราวก่อนน่ะ โอโอเคไม่เป็นไรเพื่อนงั้นไว้เรามาเล่นให้จบพรุ่งนี้ดีไหม ได้แน่นอนเลยนี่แต่ว่า นายอยากจะมาส่งฉันหน่อยแม่ อาเพื่อนฉันเหนื่อยนี่นา หนังที่เราดูกันก่อนหน้านี้เนี่ยทำให้ฉันกลัวมากเลยล่ะอย่างน้อยนายช่วยตามฉันไปส่งในป่าไม่ได้เหรอ เอ้ยใส่เฮดโฟนไว้น่ะแล้วก็ฟังเพลงไประหว่างทางกลับบ้าน ฉันให้นายยืมจนถึงพรุ่งนี้เลยว่าไงล่ะ โอเคก็ได้ขอบใจนะไว้เจอกัน สรุปว่ามาคัสเคยเป็นเพื่อนที่มาเล่นเกมที่บ้านเราและน่าจะเป็นเกมเกมนี้ด้วยในสมัยเด็กนะ นายไม่เป็นไรหรอกนะ ใส่แผ่นสองเอ้าแล้วแผ่นสองอยู่ไหนแล้วเนี่ยตูจะรู้ได้ไง ต้องไปตามหาสินะ ผจญภัยกับมาคัส อืม แผ่นสองมาคัสนั่งดูแถวอยู่แถวนี้หรือเปล่าไม่ หรือว่ามาคัสตายระหว่างทางกลับบ้านแล้วเรา เราไม่ได้ไปไปกับมาคัสเราก็เลยรู้สึกผิดอะไรแบบนั้นหรือเปล่านะ ก็เป็นได้นะครับ โอเคทีนี้ก็กลับไปเล่นเกมต่อ อืม จริงๆผมแอบสงสัยว่าเราเจอมาคัสห้องอื่นได้ไหมเหมือนกันนะ อู้ มาคัสไอเวน ตกใจหมด ว่าไงมาคัสเออตูกลับไปเล่นเกมก็ได้เลิกสงสัยแล้วโอเคโอเคโอเคตามใหญ่เลยนะว่าแต่ห้องอยู่ไหนเนี่ยตูหลงเลยให้ตายเถอะห้องห้องอ่าห้องก่อนเดี๋ยว อืมแป๊บหนึ่งมาคัส ห้องนี้เปล่าวะ ไม่ใช่นี่มันห้องนี้ โอ้ ประเด็นคือมีมีที่นั่งข้างๆให้ด้วยนะอันนี้คือให้มาคัสนั่งเหรอ เลเวลสามส่งจดหมายหาให้ครบสองร้อยแต้มแล้วก็กระโดดข้ามรถไฟ อืม กระโดดข้ามรถไฟด้วยนะ ผาดโผนใช้ได้
Rest in peace.
Rest in peace คว่ำคว่ำ ชึบอุ้ย
Far out.
ไป สงสัยว่าเพื่อนบ้านของฉันคงจะไม่รอด หลังจากที่พวกเขาอยู่ในหิมะ หมายถึงว่ามาคัสหนาวตายเหรออืม ว่าแต่เราจะกระโดดข้ามรถไฟได้ยังไง จังหวะไหน
Rad.
ที่ใช่ ต้องรอรถไฟมาอย่างเงี้ยเหรอ แล้วกระโดดฟืบอย่างนี้เลย อย่างนี้เลย
Fantastic.
Fantastic ขับไปก่อน ขับไปก่อนฟืบ อ้าว ลูกศรมันกลับด้านฮะ เมื่อกี้ลูกศรมันตามรถไฟแน่เลย ให้เราแบบไปโดดข้ามนะครับ อืม นายลืมกดเปลี่ยนภาษานะมาคัส เปลี่ยนเป็นภาษาไทยจะเป็นคำว่าแป๊บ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 ใช่ไหม <laughs> เหมือนจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ปุ่ม แซด เอ็กซ์ ซี ด้านล่างน่ะ ฟืบเล่นท่าก่อนแล้วจังหวะนี้เก็บแต้ม
Rad.
ติ้งสองร้อยแต้มแล้วที่เหลือก็ส่งจดหมายอีกอันหนึ่งแล้วโดดข้ามรถไฟ ปัญหาตอนนี้คือผมโดดข้ามรถไฟไม่ได้สักทีเว้ยเฮ้ยได้แล้วเออสุดยอดเหลือสิบสามวิต้องไปส่งจดหมายให้ทันแว้นเข้าไปเลยพ่อหนุ่มกระดูกแว้นเข้าไปเก้าวิแปด เจ็ด หก ห้า สี่ สามวิสุดท้าย ฉันไม่รู้สึกถึงขาของฉันเลย เฮ้ แล้วไง ไอ้ บทพูดในวิดีโอเกมนี่มันเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องของมาคัสหรือเปล่านะแอบสงสัย อาอา โอ้พระเจ้า เมื่อกี้น่าจะเป็นมาคัส ที่ผมคิดว่าเป็นมาคัสเพราะว่าเขาใส่ headphone ไว้นะครับตามที่เราแนะนำในบทก่อนหน้านี้เนี่ยบอกให้เขาใส่ headphone แล้วก็เปิดเพลงเอาไว้จะได้ไม่กลัวผี แต่ด้วยความที่มาคัสน่าจะเปิดเพลงเสียงดังมากก็เลยอาจจะไม่ได้ยินเสียงรถไฟ แล้วก็เดินข้ามทางรถไฟ ถูกรถไฟทับ และตัวขาดครึ่ง เพราะว่าบทพูดเมื่อกี้เขาบอกว่า ฉันไม่รู้สึกถึงขาของฉันเลยน่าจะเป็นบทพูดของมาคัสนะครับ โอ้โอ แล้วไงล่ะเนี่ย เราหันหน้าไม่ได้ว่ะ แต่หันหลังได้ ไปไหนดี ซ่อนตัวหรือไป ซ่อนได้ด้วยเหรอ ซ่อนจากอะไรวะ ซ่อนจากพ่อหนุ่มมาคัสนะ เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนมีหิมะมาจากห้องใต้หลังคาเลย ขึ้นไปดู อ๋อ มาคัส ฉันอยู่นี่มาคัสฉันอยู่กับนายแล้วฉันเสียใจฉันขอโทษจริงๆนะ ผมว่าตัวละครเราต้องรู้สึกผิดกับเรื่องราวนี้แน่ๆ แบบว่าถ้าหากเราไปกับมาคัสวันนั้น เรื่องแบบนี้ก็คงไม่เกิดขึ้น และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Vestige อ่า ชื่อเกมมันแปลว่าล่องรอยนะครับ อ่า สรุปว่าเกมนี้ก็เล่าถึงปมความเจ็บปวดในวัยเด็กของตัวละคร ที่ครั้งหนึ่งเนี่ยเราเคยมีเพื่อนรักที่มักจะมาเล่นเกมด้วยกัน แต่วันหนึ่งเขาก็ตายจากไป เราอาจจะเคยเสียใจมาก แต่ว่าเมื่อกาลเวลาผ่านไป เราก็โตขึ้น แล้วก็เริ่มหลงลืมเรื่องราวเหล่านั้น จนกระทั่งวันหนึ่งที่เราได้กลับมาเล่นเกมในวัยเด็ก ไอ้ความทรงจำในวัยเด็กมันเลยผุดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ทำให้เรานึกถึงเรื่องราวของมาคัส บางทีผีในเกมนี้อาจจะไม่มีจริงก็ได้ ทั้งหมดอาจจะเป็นภาพหลอนที่เกิดจากความรู้สึกผิดของเราเอง หรือจะคิดว่ามาคัสเป็นผีมาหาเราจริงๆก็ได้นะ สิ่งที่น่าสนใจคือมันเชื่อมกับตัวมินิเกมที่เราเล่นด้วย เรื่องราวของเด็กส่งจดหมายที่จะเอาข้อความจากคนตายเนี่ยมาส่งหาเรา แล้วมันก็ทำให้เราได้รับข้อความจากมาคัส อืม พอคิดแบบนี้แล้วเกมมันดูมีเสน่ห์มากๆเลย โดยรวมเกมนี้ดีกว่าที่ผมคาดเอาไว้มากๆนะครับ พอเฉลยออกมาแล้วก็เศร้าๆนิดหน่อย มันทำให้รู้สึกว่าแบบเราไม่ควรประมาทในชีวิตเลย บางครั้งสิ่งที่เลวร้ายมันก็เกิดจากเรื่องเล็กๆ แค่การใส่หูฟังเดินกลับบ้าน หรือว่าการที่เราขี้เกียจไปส่งเพื่อนกลับบ้าน แค่นั้นเองอะ มันทำให้เราเสียเขาไป แล้วก็ไม่มีโอกาสได้แก้ตัวอีก เพราะงั้น ถ้าหากเรามีใครสักคนหนึ่งที่สำคัญกับเราเนี่ย เราก็ควรจะทำดีกับเขา ในตอนที่เขายังอยู่ตรงหน้าเรา เพื่อเราจะได้ไม่ต้องเสียดายแล้วก็รู้สึกผิดในตอนที่เขาจากไป เอาละครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของเกมนี้ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แต่อย่ากดสองทีเข้าใจไหม จะกดสาม ห้า เจ็ด เก้า หรือว่าเท่าไหร่ก็กดไปที่เป็นเลขคี่นะ และถ้าหากชื่นชอบเกมน่ารักน่ารักใสๆแบบนี้ ช่องของผมก็มีเกมที่น่าสนใจมาเล่นให้ดูเรื่อยๆนะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ วันนี้ผมไอโตะก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน บ๊ายบายครับ